ครับ
คือคือณเวลานี้เขาบอกว่ามีคนเอามาไว้แต่เราจะขยายผลต่อใช่ไหมฮะใช่ไหมนะมีคนเอามาไว้
เรา เราเรารับสารภาพมาว่าเป็นของเราหรือว่ายังไง
มันมีหลอด
ถ้าปรับเปลี่ยนจากหลอดมาเป็นตัวนี้ก็เหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ร้อยเวรเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้
ได้
ที่มีแนวความคิดที่ เห็นต่าง
เนี่ยเราจะตรวจสอบประวัติและจะให้พนักงานสอบสวนเพิ่มฟ้องขอเพิ่มโทษ และอยากประชาสัมพันธ์เลยว่าถ้าเกิด ผู้ต้องเสียหายเคย
เอ่อกปปส อยู่บริเวณชั้นวางทีวีนะครับพร้อม
จะทำยังไงให้มัน คือถ้าเป็นธรรมดา
อืม
มันจะไม่สามารถผลักดัน คือมันดินน้อย
อืมอืม
มันจะไม่สามารถผลักดันไอ้
ไม่มีแรงอัดอ่ะ
ใช่ครับเพราะนั้นก็เพิ่มตัวนี้เข้าไป
อ๋ออืม
เข้าไปเพื่อให้มันเกิดแรงอัดตัวนี้ครับ
อืมอืมอืม
มันจะขยายเพิ่มอนุภาคขึ้นครับ
อ๋อ
หัวน็อต
ดัดแปลงจาก ปิงปองไอหรือประทัดที่มันจะแกะแกะออกมาแล้วใส่ใส่ลงในท่อนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเป็นไอ้นี่ถ้าทางใต้เขาเรียกว่า booster เพื่อให้เกิดแรง
ฝ่ายคู่นี้อยู่นะครับแล้วก็มีตัวนี้อยู่มันอาจจะเป็นความเชื่อมโยงนำไปสู่ในการที่เขาอาจจะใช้ในสู่ความรุนแรงในกรณีสถานการณ์ความมั่นคงที่ทราบอยู่นะครับ
ยาเสพติดจำนวนมากแล้วก็ไปค้นเจอวัตถุระเบิดสำหรับรายละเอียดนั้นนะครับก็ผมจะให้ผู้กำกับปากเกร็ดเสริมหลังจากตรงนี้แล้วผมอยาก
นี่เราเราทำเองเหรอ ก็ใครทำอ่ะ
ฝ่ายสืบสวนทั้งปฏิบัติการเนื่องจากว่าตามนโยบายของพลตำรวจโทนเรศ นรโชติ